สวัสดีเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านครับ มื้อนี้มากินข้าวนำกันฟรีซีครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วพี่น้อง พี่อยู่ทับเส้นพี่อยู่ <laughs> ก็เลยบ่ได้ลงคลิปนะครับเนาะ ขอโทษขออภัย FC ทั่วโลกนะครับ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับเด้อ ฟรีซีก็บ่ได้ลงคลิปนะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินครับ หัวปลา <laughs> น้ำจิ้ม ปลาทอดน้ำปลา ซุมแซลมอนผัดพริกนี่ครับนะ ครับ หัวปลาเบ้อเร่อเลยพี่น้อง กับข้าวมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มื้อนี้ครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับ มาครับ ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่ซีนำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มาครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าอีกคือเก่าพี่น้อง นี่ ปั้นแน่นๆ แน่นๆ อู้ อยากสิกินหยังพี่น้องเอ้ย ปลาแซลมอนทอดน้ำปลา แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ลองมือกันนะพี่น้อง นี่ น้ำจิ้มข้าวเหนียว ครับ หัวปลา แซ่บๆ ท้องปลาพี่น้องเนาะ ครับ เป็นรอบพี่น้องเนาะ มีคนบอกพี่น้องเอ้ย ท้องปลาแซลมอนเลยพี่น้อง หอมหอมนึง มามั่งหัวปลาทอดไปทีละสองเนาะ สองหัว นี่เหรอ มีคำบอกพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง มือคลิปยาวหรอกพี่น้องเอาพ่อหอมปากหอมคอ แซ่บแซ่บว่ะพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกเมืองนากินซ้ำนี่ก็พอแล้วพี่น้อง ทำของไง เบื่อเบื่อ ยางแซ่บไปห้องหมักทอดน้ำปลา เมนูปลาของนั่นพี่น้องนะ เมนูเพื่อสุขภาพ สอนหัวปลาพี่น้อง ถ้าคิดกินอย่างพี่น้องเลย หลายเพื่อ เมื่อหมดดอก นี่พี่น้องมึงฟ้าให้มีอะไรพี่น้องนะ ถ้ามาก็อย่าลืมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเพื่อนกับเพื่อนใหม่ครับเข้ามา วีซีฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับเจอกันคลิปหน้าในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย